นายอยู่ที่ไหน ปล่อยให้ฉันนั่งอยู่ที่นี่ตั้งนาน ตอนนี้ตะคริวกินขาแล้วเนี่ย
ฉันจะไปรู้ได้ไงว่าเธอจะใช้เวลาในห้องน้ำนานแค่ไหน หรือจะให้ฉันยืนรออยู่ตรงนี้ล่ะ
นายไม่สามารถพูดอะไรที่มันมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่านี้ได้หรือไง
วูเทียนไอ้สารเลวฉันจะฆ่าแก ก้นของฉันเจ็บจนไม่สามารถนั่งได้แล้วเนี่ย
นั่นไม่ใช่ว่าเป็นเสียงของน้องสาวฉันหรอ
ใช่แล้วล่ะ ผู้หญิงคนนั้นเสียมารยาทเธอมักจะเอาชนะฉันด้วยการใช้บริการของเธอ ดังนั้นฉันจึงสอนบทเรียนนิดหน่อยในฐานะพี่สะใภ้ของเธอนะ
นี่นายทำอะไรกับเธอ
ฉันตีก้นเธอเล็กน้อย ฉันเดาว่ามันคงบวม ตอนนี้ก็เหมือนกับเธอทำศัลยกรรมก้น
เจ้าคนพาลนายไปทำแบบนั้นได้ยังไง เธอเป็นผู้หญิงนะ แล้วเธอจะเอาหน้าที่ไหนไปพบปะกับคนภายนอกล่ะ
หรือฉันควรยืนอยู่นิ่งๆแล้วรอให้เธอดูถูก พร้อมกับเอาบริการมากระทืบฉันงั้นเหรอ
ฮึม
สาวน้อยเธอเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว เธอมีสุขภาพร่างกายที่ดี ไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอมีความเด้งดึงขนาดนั้น
พี่สาวดูสิเขาทำอะไรกับฉัน ฉันต้องการล้างแค้น ฉันต้องการล้างแค้น พวกเธอทั้งสองคนอาจเข้าใจอะไรผิดก็ได้
แก้แค้น แก้แค้นเรื่องอะไร
ไม่ ไม่มีอะไร ฉันยอมตายดีกว่าให้พ่อรู้เรื่องนี้
หมอนี่เป็นใคร เจ้านี่คือคนที่จ้างมือปืน แต่เขาปากแข็งมาก เราไม่สามารถเค้นข้อมูลจากเขาได้เลย เขาบอกว่ามีอะไรจะพูดกับนาย ดังนั้นฉันจึงพาเขามาที่นี่ นายต้องการจะพูดอะไร เจ้านายของฉันฝากมาบอกว่าเกมนี้จะสนุกยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ และหวังว่านายจะสนุกกับมัน ใครคือเจ้านายที่อยู่เบื้องหลังของนาย บอกฉันทีแล้วฉันจะช่วยชีวิตนาย เราประมาทเกินไป เราไม่คิดว่าเขาจะฆ่าตัวตายด้วยยาพิษที่อยู่ในปาก
ค่ะ เขาตายแล้วเหรอ เช่นเดียวกันกับตำรวจที่เป็นเพื่อนร่วมงานของฉางเสี่ยวเหมย เขาฆ่าตัวตายทันทีหลังจากที่พูดจบ ใครคือศัตรูที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กันนะ พวกเขาสามารถฝึกให้คนฆ่าตัวตายได้ยังไง
ตระกูลชูของเราจะจัดการคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่นอน พวกนายคุยกันไปก่อนเลย ฉันจะไปแล้ว
พ่อ ฉันขอกลับบ้านด้วยได้ไหม เธอก็มีรถของตัวเองอยู่นี่ ทำไมต้องให้ฉันไปส่งด้วย หนูล้มก้นกระแทกโดยไม่ได้ตั้งใจ และก้นของหนูก็เจ็บ เมื่อเวลานั่งลง
ฟุบ
ไอ้สารเลวนี่นายกล้ามากเลยนะที่หัวเราะฉัน
สู้หญิงตอบฉันมาตามตรง เธอรู้เบาะแสของคนที่อยู่เบื้องหลังไหม
ฉันไม่รู้ ถ้าฉันรู้แล้วฉันจะโดนยิงได้ยังไง
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันหาไอ้เวรนั่นไม่พบ คอยดูเถอะฉันจะทำให้แกอยากตายยิ่งกว่ามีชีวิตอยู่ซะอีก
ฉันคิดว่าอีกไม่นานฉันคงได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว นายวางแผนที่จะกลับเมื่อไหร่
อะไรกันนี่เธอเบื่อกับการเป็นแฟนของฉันแล้วงั้นเหรอ เธอต้องการจะหาแฟนใหม่ไหม
พยายามได้ดี แต่นายไม่สามารถทิ้งฉันได้เป็นเวลาหนึ่งปี
เห็นได้ชัดว่าเธอต้องการพึ่งพาฉันตลอดชีวิตที่เหลือของเธอ แต่เมื่อกี้ฉันเรียกตัวเองว่าพี่เขยของซูชิฉี แต่เธอเองก็ไม่ได้คัดค้านอะไร แสดงว่าเธอก็อยากเป็นเมียของฉันสินะ ฉันคิดว่าฉันควรจะคว้าโอกาสนั้นไว้ดีกว่า เรามาทำสิ่งต่างๆให้มันเสร็จกันในวันนี้เถอะ
ใครมันจะอยากเป็นเมียนายฮะ ออกไปให้พ้นเลยนะ
ก๊อกก๊อกก๊อก คุณทั้งสองคนน่ารักมาก พวกคุณทั้งสองคนดูรักกันมากๆ ฉันละอิจฉาจริงๆ หมอนี่เป็นใคร เธอรู้จักเขางั้นเหรอ ซูหญิงต้องรู้จักเขาแน่ แต่เธอไม่พูดมันออกมา เธอไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์เลยเหรอ เขาเป็นได้แค่เพื่อนจริงๆงั้นเหรอ บางทีเธออาจจะซ่อนอะไรบางอย่างไว้ ถึงหมอนี่จะดูเป็นผู้ชายที่หล่อและสง่างามมาก เหมือนกับว่าเป็นลูกคุณหนู แต่ไม่รู้ว่าทำไม เวลาที่ฉันมองไปที่เขามันถึงรู้สึกมืดมน
นายมาทำอะไรที่นี่
เธอกำลังโกรธฉันที่มาขัดขวางเวลาการพอดรักของเธอทั้งสองคนงั้นเหรอ เธอจะเย็นชากับฉันมากเกินไปแล้ว มันค่อนข้างไม่เหมาะสมใช่ไหม ท้ายที่สุดเราก็เป็นเพื่อนกันและแม้กระทั่งเป็นพันธมิตร
นายมาที่นี่เพื่อพูดเรื่องแค่นี้งั้นเหรอ
แน่นอนสิ ฉันต้องมาเยี่ยมเธออยู่แล้ว ก็เธอนอนโรงพยาบาลนี่ ฉันเห็นเธอสบายดี ฉันก็โล่งใจ
งั้นเหรอ ถ้างั้นก็กลับไปได้แล้ว
ความสัมพันธ์ของซูหญิงกับเขาดูเหมือนจะไม่ธรรมดาเลย และดูเหมือนว่าเขาจะเกลียดกันด้วยซ้ำ เป็นไปได้ไหมว่าพวกเขาเคยเป็นคู่รักกัน และท้ายที่สุดผู้ชายคนนี้ก็มาจากตระกูลที่ร่ำรวย สมควรแล้วที่จะถูกจับคู่กัน ฉันจะออกไปข้างนอกแล้ว พวกคุณสองคนคุยกันตามสบายเลย ลืมมันไปซะความสัมพันธ์ในอดีตของซูหญิงไม่ใช่ธุระของฉัน ยิ่งฉันคิดเกี่ยวกับมันเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งหงุดหงิดมากขึ้นเท่านั้น นายต้องเป็นเย่อู่เทียนแน่ๆอย่าเพิ่งออกไปสิ ไม่มีอะไรทั้งนั้นระหว่างฉันกับเธอ นายแค่อยู่ที่นี่ ฉันจะพูดกับเธออีกสักสองสามคำ แล้วฉันก็จะไป นายเป็นใคร หมอนี่แปลกมาก เขามีออร่าที่น่ากลัว ฉันรู้สึกหนาวเหน็บเล็กน้อย บุคคลนี้ไม่ใช่คนดีอย่างแน่นอน เมื่อเทียบกับคุณแล้ว ฉันก็เป็นเพียงบุคคลธรรมดา มันไม่มีค่าที่จะกล่าวถึงหรอก ในเมื่อนายคิดว่ามันไม่ควรจะพูดถึงก็ไม่ต้องพูดถึงมันหรอก ใครจะไปแคร์หรอว่าแกเป็นใคร ฉันไม่ได้อยากรู้จักแกสักหน่อย ฉันจะออกจากปักกิ่งในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ซูหญิงเธอช่างร้ายกาจเธออยู่เหนือความคาดหมายของฉัน ขอแสดงความยินดีคุณประสบความสำเร็จในก้าวแรก ฮ่าฮ่าพวกคุณจูจีกันต่อไปได้เลย ฉันจะไม่รบกวนความสนิทสนมของพวกคุณ เขาคือใคร ซูหญิงรู้สึกโล่งใจงั้นเหรอ นั่นก็หมายความว่าเธออยู่ในสภาวะตึงเครียด เธอกลัวผู้ชายคนนั้นงั้นเหรอ
หมอนั่นมันก็แค่คนห่วยคนนึงไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก
ใช้ได้นี่ โอ้หยางซิงเย่ว
ตอนนี้ฉันอยู่ที่ปักกิ่ง
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันรีบไปรับ
นายคุยกับใครงั้นเหรอ
ในเมื่อเธอไม่ต้องการที่จะบอกฉันว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร แล้วทำไมฉันต้องบอกเธอว่าฉันคุยกับใคร พักผ่อนนะ ฉันจะออกไปข้างนอก เสียงปิดประตู
นายต้องการอะไร
ฮ่าฮ่าอย่าถามอะไรตลกตลกหน่อยเลย เธอก็น่าจะรู้นี่ว่าฉันต้องการอะไร
ฉันเตือนนายแล้ว นายอย่าทำอะไรผิดพลาดอีก ไม่งั้นมันจะไม่เป็นผลดีกับใครทั้งสิ้น
นี่เธอต้องการจะขู่ฉันเหรอ เธอคิดว่าฉันจะกลัวไหมล่ะ อย่าลืมนะว่าเราเป็นพันธมิตรกัน
นายต้องการอะไร
เธอคิดว่าเย่หวูเทียนจะรู้สึกอย่างไร ถ้าเขารู้เกี่ยวกับอดีตของเธอ พวกเธอยังจะรักกันอยู่อีกได้ไหม เธอต้องการที่จะรู้ว่า
นายจะลองดูก็ได้นะ
ตู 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 ฮ่าฮ่า เธอวางสายไปแล้วเหรอ ซูหญิง เธอน่ะเป็นของฉัน ไม่มีใครแย่งเธอจากฉันไปได้ทั้งนั้น ก็จบไปแล้วครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วย เมื่อวานไม่ว่างนะครับ เออ วันนี้ก็เลยทำให้สองตอนเลย เดี๋ยวจะมีคลิปพิเศษลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมก็อย่าลืมดูด้วยนะ ไปละ บาย